วัดอีเขาไงพี่น้องฟ้องไปเมื่อสุภูสุคนพี่น้องวาสัน้นตามมาเจอกับเฮาเก่าบาวลมวาสัน้นอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยอยู่หน้าพี่น้องเยรับสหายฮะเนาะนีะม่มิจฉาน,นีกเนาะแต่ก็ไอ้น้องงานทามาห่วงอ่าจะสร้างภาพกับเสียจันให้เองเนาะอ่าสำหรับสีแซบด้วยสีผ่แซบก็ไม่ได้ององก่กรโอ้ยพี่น้องเอ้ <c oughs> <c oughs> เขาเอยังี่เขาเอามละสากีบสากีบบ่สามสิบกีบ้บกีบาแม่เนาะกินเอนาะูชิ้นมาปะเดียะจูคนแค่ไหนจูค้กินจูข้ดึงคอสุัสดีพี่น้องบัสสุขสุขนเนาะน้องมาเี่ยแดงออองาย้ไอุ่นเิน่อยางกรอบกรบดี๋ยวได้แบบ่เดย

กาปนี่ะพี่น้องเยอยาสจุ๊นาอพี่น้องเนาะงนส่นุ่มไน้่าจุโ้เจ้ยเพเดกเอพักทีนี่เว้นี่พาอมพ้อมเ็เจ้า่งดังู สุขสวัสดีพี่น้องบัสสุขสุขคนเนาะพี่น้องบ้านเมืองเดงโอ้ทางซ้ายซ้ายรถเพิ่นอืมเสียงอย่างกรบกรอบกรอบกรบเป็นแทางมาจากบาซี่เออดิบ้าฉอยบ้าเป็นแทางมาจากซูซี่อ่ะฮะเซียมเก็บไปไปกินเกียร์สามหน้าไปเบอร์บ